สิ่งที่ฉันทำทั้งหมด คือมองดูสิ่งที่จักรวาลแสดงให้ฉันเห็น และให้พู่กันของฉันเป็นพยานถึงมัน Monet and Friends Alive Monet and Friends เนี่ยเป็นนิทรรศการศิลปะในรอบหลายปีของปันเลยนะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของคุณโมเน่นะคะ เข้ามาโซนแรกก็จะมีข้อความให้อ่านเยอะมากเลยนะคะ ปันแนะนำให้อ่านนะทุกคนเพราะว่าสนุกมากแล้วก็ได้เกร็ดความรู้ด้วยนะคะ แล้วมุมนี้คือถ่ายรูปน่ารักมาก ต่อมาห้องนี้คือห้องที่ปันชอบมากที่สุดค่ะ แค่ก้าวขาเข้าไปมันก็รู้สึกว้าวเลยนะ ห้องนี้เนี่ยคือจะมีเครื่องฉายภาพผลงานเนี่ยรอบห้องเลยนะทุกคนคือสวยมาก และยังมีคำคมจากศิลปินให้อ่านด้วยนะคะ คือปันอยู่ในห้องนี้นานมากแทบไม่ได้ดูเวลาเลยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเกิน 30 นาทีด้วย และปันก็ได้เอาข้อความที่ปันชอบเนี่ยมาฝากทุกคนด้วยนะ หลาย ๆ ข้อความเนี่ยคือสร้างแรงบันดาลใจให้กับปันมาก ๆ เลยนะคะ รวมถึงได้มุมมองได้ไอเดียในการทำงานใหม่ ๆ เกี่ยวกับศิลปะด้วยนะ ตอนอยู่ในห้องนี้ปันรู้สึกเหมือนได้อยู่กับตัวเองนานมาก ๆ เป็นห้องที่ปันกับน้องเคาะพร้อมกันเลยนะคะว่าชอบมากที่สุด โซนต่อมาก็ยังไม่หยุดว้าวนะทุกคนเพราะว่าจัดสวยมาก บอกเลยนะคะว่าถ่ายรูปได้ทุกมุม มาต่อกันที่ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องดอกบัวของโมเน่นะ ห้องนี้ก็มีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะคะ ถ่ายรูปได้ทุกมุมของห้องยันฝ้าเพดานเลย แล้วก็มีกิจกรรมให้วาดรูปฟรีด้วยนะคะ เป็นการวาดภาพที่สนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ความคิดเลย หลังวาดภาพเสร็จเนี่ยก็สามารถ gen ได้เป็นแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นภาพสีขึ้นมาแบบนี้เลย สวยมาก และยังมีมุมถ่ายรูปให้เล่นอีกเพียบเลยนะคะ เป็นนิทรรศการที่บันรู้สึกว่าให้ความสุนทรีสูงมาก ออกจากบ้านครั้งนี้คือคุ้มแล้วนะคะ เพราะว่าได้ทั้งการผ่อนคลายความสนุกได้แรงบันดาลใจได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆกลับบ้านไปด้วย และที่บันเล่นอยู่ตรงนี้คือเป็นการถ่ายภาพนะคะ เพื่อให้ภาพเป็น AI แบบนี้ ขอกระซิบนะคะว่าถ่ายทั้งสองฝั่งนะ เพราะว่าได้ภาพที่ไม่เหมือนกัน ฝั่งนี้ฝรั่งสุด อิ่มใจแล้วกลับบ้านได้ บ๊ายบาย